สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะ พี่อ้อยจะมารีวิวของเนาะก็อย่างที่รู้ๆกันอยู่ก็คือสถานการณ์ไม่ค่อยดีเนาะสิ่งของที่เวลาเขาแพ็คออกมาจากต้นทางนะคะเขาจะใส่กล่องใส่อะไรมาอย่างดีเลยเนาะ
เอางี้
แต่พอมาถึงบ้านเราก็ต้องแกะออกนะคะแกะออกแล้วก็เหลือแต่ตัวสินค้าเข้ามาในบ้านนะคะ
พรุ่งนี้
เดี๋ยวมาดูเนาะเนี่ย
ขอให้เคลียร์แล้ว
ว่าตัวนี้คืออะไรนะคะมาดูกัน
ไม่ต้องเล่นไม่ต้องลบเหลือเล่น
อันนี้เขาก็ห่อมาอย่างดีนะคะเขาใส่กล่องเป็นกล่องทรงรีมานะคะ
ตลอด
ถ้าไม่ใส่กล่องมันอาจจะแตกหักได้นะคะเพราะว่า อ่ามันเป็นของที่บอบบางเนาะ
ไม่อยากทำ ใช่ไหม อ่ะวันนี้เองไม่เรียนใช่ไหมสี ปลา ปลา แต่เอางี้วันนี้ปลาให้ตรงนี้เอง
แพ็คมาอย่างดีเลยค่ะ แน่นหนา
ที่ติดไปเรียนตอนเช้า
เพราะว่าเขา
วันนี้เก้าโมงกว่าแต่พรุ่งนี้
กลัว การแตกหักเนาะ
มาต่อ
หรือว่าไป
เขาไม่มีเรียนนะพรุ่งนี้
กระแทก กับอะไร
เรียนเป็นเก้าโมงถึงเที่ยงเหมือนเดิมเอาป่ะ เรียนไปเรียนตอนเช้าเก้าโมงถึงเที่ยง เช้าแล้วเก้าโมง
ดูซิว่าอะไรอันนี้พี่อ้อยก็สั่งมาอันเดียว
แล้วเที่ยงเรียนบ่ายสอง
พี่อ้อยจะไม่สั่งเยอะนะคะจะสั่งแค่อันเดียวเนาะเพราะว่าเราทำในบ้านมันโอเคอยู่เนาะ
นะ
เราไม่ได้ใช้ไอตัวเนี้ยที่พี่อ้อยจะใช้เนี่ย
วันนี้ปลาให้ซีทำที่สนามโลก แต่ที่เหลือให้ทำ
พี่อ้อยจะไม่ใช้กระทะทอดนะคะตัวนี้จะใช้เป็นหม้อเนาะจะใช้เป็นหม้อเพราะว่าจะเราจะต้องการให้น้ำมันท่วมนะคะ
พรุ่งนี้ เล่นตอนเย็น ให้ น้ำตาไหลเลย
ไม่เหมือนกับอีกตัวหนึ่งที่พี่อ้อยทำรีวิวไปตัวหน้านั้นเนาะตัวหน้านั้นเป็นกระทะได้แต่อีกตัวนี้ต้องใช้เป็นหม้อนะคะ
อ้าวเหรอ เล่นเหนือฟ้าหนักเลยเว้ย
อันเนี้ยเนาะ ต้องใช้เป็นหม้อแล้วก็เอาจุ่มลงไปในหม้อนะคะพอลอยขึ้นมาแล้วก็งัดออกเนาะ
เอา จะมีอะไร
ก็หม้อหม้อหม้อของพี่อ้อยที่จะใช้ก็น่าจะทอดได้สักอ่าห้าหกชิ้นนะคะทอดก็ได้ครั้งทีละห้าหกชิ้นเนาะ
สี่ ซีชอบไหนอ่ะ เดี๋ยวก่อนปาให้
แล้วก่อนใช้ตัวนี้จะต้องอ่าล้างสะอาดก่อนนะคะเพราะว่าของเขา
ใจ ปาให้ซีทำอันนี้
ยังยังมีแบบบางทีเขาใช้อ่าตัวแท่นกดเนาะมันจะเป็นเกี่ยวกับมีน้ำมันมีอะไรมา
ก็
เราก็ต้องล้างให้สะอาดนะคะแล้วก็ก่อนจะใช้เราต้องเอาตัวนี้นะคะลงไปแช่ในน้ำมันให้เขาเกิดความร้อนนะคะแล้วก็ตักแป้งใส่ลงไปเนาะตักแป้งใส่ลงไปแล้วเราถึงจะจุ่มลงไปในน้ำมันได้ตัวนี้คือตัวที่กระบวยที่ทอดขาหมูนะคะ
นี่นะปาซีทำอันนี้อันนี้นะ ก็ตรงนี้ได้ไหม สอง เดี๋ยวสี่อันนี้
ขาหมูหรือตือคาโคเนาะที่เชียงใหม่ก็จะจะเรียกว่าตือคาโคเนาะแต่หลายๆที่ก็อาจจะเรียกตือคาโคเหมือนกันนะคะ
นี้ได้ไหม ก็ไม่เอาเข้าเสมือนนี้สิต้องทำของเล่น
ก็จะใช้ทอดได้ทั้งอ่าทั้งเผือกทั้งถั่วนะคะ ก็ตัวนี้เดี๋ยววันไหนถ้าพี่อ้อย
ซีทำนิดเดียวเองนะ
อ่าโอกาสมาเหมาะพี่อ้อยจะทำคลิปให้ดูนะคะอ่าทอดทอดถั่วทอดอ่าเผือกนะคะ แล้วก็ทำน้ำจิ้มอร่อยอร่อยนะคะแล้วเดี๋ยวพี่อ้อยมาทำคลิปให้ชมนะคะ ก็ตัวนี้ก็ราคาอ่าร้อย ตัวนี้รู้สึกว่าจะร้อยร้อยยี่สิบแล้วร้อยสามสิบพี่อ้อยไม่แน่ใจเพราะว่า
เดี๋ยวมันเรียน ที่แต่ว่า
สั่งมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะแล้วก็พี่อ้อยเพิ่งจะได้เอามาทำคลิปนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะขอบคุณค่ะ